อ่าง ของ ชาวทศพัก รัก สี ก็ประสบพบกรรมนัก แสนจะดีใจ แล้วจึงมีวาจา ปราศัยว่าน้องรัก เจ้าเงาพำนักในตำหนักหน้าเป็นไฉน ยังพระน้องรัก คุณและข้าได้ฟัง พระเหตุพา ไปตาม เหมือนเช่นเคย ตั้งแต่เสด็จพี่ได้สังหารผ่านชีวิตชิวหาผู้สามี ต้องมาวังลอย น้องก็อยู่คนเดียวเปลี่ยวเอกา คิดถึง สี ดา
ประดิษฐานที่นั่นด้วยนะครับเพื่อให้คณะศิษยานุศิษย์สาธุตอนนี้เนี่ยนะครับขบวนนะครับ ของโบราณนะครับอัญเชิญนะครับจะเป็นการเสริมดวงชะตาราศีทุกวันนี้เนี่ยถ้าเป็น ลบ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 
อาจารย์หยุดแป๊บ
แพรนะครับหรือเขาเรียกว่าหัวแหวนนะครับแล้วแต่ที่จะเรียกกันนะครับก็เป็นวัตถุมงคลที่ทำมานานแล้วนะครับแล้วก็มาเป็น แผงอะไรอยู่นะครับมีทั้ง หลวงปู่นั่งรวยนะครับขนาด5นะครับหนัก9 บาทนะครับแล้วก็ถวายโดยที่ ครับคนเราเกิดมานะครับหนึ่งหยดก็คือน้ำนมแม่ที่ทำให้เรามีชีวิตฉะนั้นหลวง เป็นการจุดธูปเทียนบูชาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ฤาษีทั้ง108ของหลวงปู่นะครับ เทพเทวดาทั้งหมดนะครับใน16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ฉลองสมโภชหลวงปู่หงษ์การหุงสีผึ้งครั้งนี้เป็นครั้งที่5นะครับแล้วก็ตั้งแต่ครั้งที่1ถึงครั้งที่5นั้นนะครับก็เกิดเหตุอัศจรรย์มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่แม่ไก่นะครับหรือว่าเกิดเรียกว่านกร้องนะครับในมณฑลพิธีแห่งนี้นะครับก็หลายๆครั้งที่บางคนบางท่านนั้นมากันนะครับ คนจีนนะครับยังมีก็เรียกว่าอะไรนั่นเองแต่ก็เอาไว้ไม่ได้นะครับต้องเอากลับมาให้อาจารย์ยุทธนันท์ทุกทีไปนะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านมอบไว้ให้ว่าเอาไว้หุงสีผึ้งนะครับและตอนนี้หลวงปู่ได้ใส่ชาหมากลงไปในสีผึ้งด้วยนะครับสีผึ้งนี้ใช้เทียนนะครับเทียนชัยเทียนพุทธาภิเษกพิธีต่างๆแล้วก็ของหลวงปู่หงษ์เองด้วยนะครับตอนนี้หลวงปู่ได้ใช้ไม้พยุงนะครับไม้พายพยุงที่ ปลายไม้พายนั้นมีเป็นบายสี แล้วก็ใช้ต้นกล้วยนั่นแหละนะครับต้นของเขาเองนั่นแหละนะครับมาเป็นบายสีนะครับเขาเรียกบายสีป่าเป็นการเวลาที่จะสะเดาะเคราะห์สืบชะตานะครับของหลวงปู่นั้นจะต้องมีบายสีนะครับ ทั้งหมดเป็นเทียนทองนะครับแล้วก็จุดธูปแล้วจากนั้นก็จะจุดเทียนนวหรคุณทั้ง9ขอนอสังวิสุโลปุสะภูพะนะครับเป็นหัวใจนวหรคุณเป็นอุปเทแลเสกทำน้ำมนต์ทำแป้งเจิมนะครับทำผ้ายันครับหลวงปู่ขึ้นไปสู่มณฑลพิธีนะครับ จตุรทิศยอดฉัตรนะครับเพื่ออธิษฐานจิตอธิษฐานจิตนะครับ เจิมเทียนชัยเทียนพุทธาภิเษกซ้ายขวาในขันสาครข้างตู้เทียนชัยนะครับ ทุกท่านพนมมือนะครับ
เทยาวหัง นามามิ
สุติมันโตเต จันสังขวา ติโน
สรณังคัจฉามิทุติยังมิต เตมิโตเม นิกาเตมิโตเมอนุราคเกนะจวัตนาสมิงนิสาภาเกสังวตาปนจายเตสัญญาสัญญาพุทธาปนจายเตสังฆานันตคุณังอุตริยังกเรสา เมต กตานังกายานุปัสสิระปรมาตปา สันตยาสะโกโนภะคะวะ ติกเตสิกิงกรณังกเตสิอาหังปิตังจานามิจานาตาลลายาคามิตาตุนัยปฏิหายานะพุทโธนะโมพุทธายะ โนมิพุทธาจนาเกตันเตติธรรมเอตังเตติราชาเทวตาโอมพลังวาราชกุมารโรวา โยราจังงังญาณนังวะหปิตุกเทวตาสารวัตตุวินาสันเต ปัญญาโกตังธรรมังจิตเยินนาเป็นวงนางงามโอเป็นวงนันเตตัสสะชาโตราชาสิงโหมหาพลัง อามุตังวังสายมายะ พุทธังอาตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตัสสะปฏิรูปา ติขันติย่อมสำเร็จ อิติด้วยปากกาปานิจาคุง อุตปาเทียทิวาตัปติยาเทียโจนาติมาปานิตังวันโทตัมปนิเตยสาเอเตนะสัจวัต
นี่อ้วน
ตัวอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สมโนเวจติธรรมิธัมเมรัตนา มณีกา เอนุสาภโลกวินิโมโตสัพพสันตา ทิโตสัพพเวรมติกันโตยะถา ติ มังคลาวินาสันตุอายุวั
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเมื่อสักครู่นี้พระพิธรรมได้สวดมาถึงบทที่ครับท่านเมื่อหลวงปู่ได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับตัววัตถุมงคลแล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้มีเหตุอัศจรรย์อย่างไรและในพิธีข้างหน้านะครับประชาสัมพันธ์เลยว่าในพิธีข้างหน้า จะ กราบนะครับเป็นกรณีพิเศษโดยอาจารย์ท่านประวงจะขอนะครับกราบนิมนต์กรณีพิเศษจากหลวงปู่ในการที่จะให้พระเดชพระคุณหลวงปู่
แล้วก็มี
เนี่ยออกแล้วออกแล้ว
กองแถว
รีบไปรีบมาเดี๋ยวมันคง
เออ
แถวนอกอ้อม ออกจากแถวนอกมาก็มีงูใหญ่
งูใหญ่
อ้อม
งูใหญ่อ้อมประลำเลยเหรอฮะหลวงปู่
งูอ้อมห่างๆ
อ้อมอ้อมประลำ
รอบรั้ว
<laughs> อ้อมวัดเลยเหรอ
รอบรั้วน่ะ
อ้อมสุสาน
งูใหญ่มากๆงูใหญ่งูอะไรไม่รู้ เมื่อก่อน ปกป้อง ทหารแถว
แสดงว่าหนูโชคดีแล้วอาจารย์เมื่อคืนหนูฝันเห็นงูใหญ่ใหญ่
นอก บอกจะทหารมาก็งู
อืม
บอกจะงูมาก็หูหนวด
นกมาจากงูแล้วเป็นอะไรนะครับ
หูหนวด
นะ
เทพหง
เทพ
เทพหง
หงหงอ่ะ
เทพหงส์
ไม่รอหูหนวด หูหนวดก็มีเทพอาจารย์มาอ้อม ก็รำมาก็ ไม่ได้มา
พระพิฆเนศมา
พระพิฆเนศมา
ครับ
เป่าอะไรไม่รู้
เอาไม้ใกล้ๆ
เป่า
ใกล้
พระพิฆเนศเป่า
เป่า พึ่งนะ
เป่าสีผึ้งอ๋อมาช่วยเป่าสีผึ้งพระพิฆเนศ
อ๋อป่าสีพึ่ง